ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดอบรมวิทยากรผู้ปฏิบัติงานโครงการชุมชนยั่งยืน แก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช นายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรผู้ปฏิบัติงาน โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ได้มีดรกนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ร่วมในพิธีเปิด ได้มีพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวรายงานถึงการจัดโครงการ ฝึกอบรมวิทยากรผู้ปฏิบัติงาน โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดโครงการดังกล่าวขึ้น ตามนโยบายรัฐบาลและเจตนารมณ์ของประมวลกฎหมายยาเสพติด เปลี่ยนกรอบแนวคิดหลักจากสงครามยาเสพติดเป็นมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหา ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยใช้วิธีการทางสาธารณสุข แทนการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญา ยึดหลักผู้เสพ คือผู้ป่วยที่ควรได้รับการช่วยเหลือ ให้เข้ารับการบำบัดรักษา ตลอดจนมีการติดตามช่วยเหลือให้กลับมาดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีการคาดการณ์ว่าจำนวนผู้ใช้ ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดจะเพิ่มขึ้นตามสภาพปัญหาเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ซึ่งปัญหาอาชญากรรมหลายประเภท พบว่าผู้ก่อเหตุในหลายคดี เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งในด้านผู้ใช้ ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด รวมถึงผู้ป่วยจิตเวช หรือผู้ที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติด ซึ่งมีลักษณะการก่อเหตุที่รุนแรงและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนเป็นวงกว้าง บางรายคลุ้มคลั่ง ก่อเหตุทำลายทรัพย์สิน ทำร้ายร่างกายบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว บุคคลรอบข้าง รวมถึงก่อเหตุสะเทือนขวัญรุนแรง ทำให้เกิดการสูญเสียบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินโครงการ ดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน ด้วยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน หมู่บ้าน เพื่อป้องกันแก้ไขและดูแลผู้ใช้ผู้เสพยาเสพติด ภายใต้ทิศทางการเปลี่ยนแปลงในระดับสากล ให้เป็นไปตามหลักการสาธารณสุข และสิทธิมนุษยชน มีกระบวนการตั้งแต่การค้นหา คัดกรอง ฟื้นฟู และลดอันตรายจากยาเสพติด อีกทั้งสร้างภูมิคุ้มกันและติดตามดูแล ช่วยเหลือทางสังคม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ได้แก่ เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หน่วยงานสาธารณสุข ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ทหาร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ร่วมบูรณาการให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการค้นหาผู้เสพยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดทำโครงการฝึกอบรมวิทยากรผู้ปฏิบัติงาน โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติขึ้น โดยมุ่งเน้นให้ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน เกิดความรู้ความเข้าใจในกระบวนการในพื้นที่ สามารถนำความรู้และกระบวนการทำงานในชุมชน ปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างครบกระบวนการ ถูกต้อง มีประสิทธิภาพ ให้แก่ชุดปฏิบัติการที่ร่วมดำเนินการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชน ให้ตระหนักในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไป โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวชื่นชมตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญแห่งชาติ และจังหวัด ที่มีความเพียรพยายามต่อสู้แก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งดีขึ้นแต่ยังไม่เกิดความยั่งยืน โครงการในครั้งนี้เป็นโครงการที่เกิดความยั่งยืนในอนาคต หมู่บ้านและชุมชนถือเป็นหน่วยงานการปกครองที่เล็กที่สุด ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน ให้หน่วยการปกครองที่เล็กที่สุดแก้ปัญหาได้ ในภาพรวมคิดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดใหญ่ มีหมู่บ้านถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หมู่บ้าน สามร้อย ชุมชนในเขตเทศบาล ที่ผ่านมาในส่วนของหมู่บ้านมีการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน อสม ซึ่งถือว่าเป็นคณะกรรมการที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้ ฝากครูกรในการลงพื้นที่ปฏิบัติงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ สำคัญที่สุดจะต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องทั้งผู้เสพผู้ค้าและกลุ่มเสี่ยง จะต้องมีทีมที่เข้มแข็ง เพื่อให้ประชาชน ภาคส่วนในพื้นที่ เจ็ด ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เพราะจะทำให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
หมู่บ้านที่ชุมชนเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้ค้า หรือกลุ่มเสี่ยงหรือผู้เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้อง
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกลับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด